คุณผู้ชมคะในแต่ละปีจะมีนักสูบหน้าใหม่ในสังคมไทยเกิดขึ้นถึง 200,000 คนนะคะซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่สูงมากและอาจจะบ่งชี้ว่าการรณรงค์ให้ลดละเลิกการสูบบุหรี่ไม่ได้ผล มีความพยายามที่จะทำกิจกรรมเหล่านี้ในโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะเป็นปัจจัยเพื่อช่วยลดจำนวนนักสูบหน้าใหม่ บางโรงเรียนก็ขอให้นักเรียนทำกิจกรรมอย่างเช่นเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองเพื่อขอให้เลิกดื่มเหล้าเลิกสูบบุหรี่และทำกิจกรรมอื่นๆตามมาด้วยนะคะติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
นักเรียนโรงเรียนสวนผึ้งวิทยา จังหวัดราชบุรี สาธิตการทดสอบสารนิโคตินจากควันบุหรี่ที่ส่งผลทำให้ลดปริมาณวิตามินซีในร่างกาย ทดลองจากน้ำผักก่อนและหลังผ่านควันบุหรี่ ผลที่ได้แตกต่างกันชัดเจน น้ำผักก่อนผ่านควันบุหรี่จากสีน้ำเงินกลายเป็นสีขาวขุ่น และน้ำผักหลังผ่านควันบุหรี่สีไม่เปลี่ยนแปลง
คือถ้าหากว่าเราพูดหรือเราดูอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เห็นแต่ถ้าว่าเราทำการทดลองอย่างเงี้ยเราก็บอกเด็กเลยว่าเฮ้ยวิตามินซีเนี่ยมันเป็น สารเคมีที่มีความสำคัญต่อร่างกายช่วยสร้างความภูมิต้านทานทำให้เราไม่เจ็บป่วยไม่เป็นหวัดอะไรต่างๆนะตรงนี้เพราะฉะนั้นการที่คนสูบบุหรี่ปริมาณวิตามินซีในร่างกายมันก็จะน้อยลงไปน้อยลงไปทุกทีทุกที บุหรี่หนึ่งมวนเนี่ยทราบไหมครับ มันทำลายวิตามินซีได้ถึง 25 ถึง 150 มิลลิกรัม ต่อบุหรี่หนึ่งมวน
กิจกรรมเหล่านี้เป็นการทดลองที่สอนอยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมต้นถึงมัธยมปลายเพื่อให้นักเรียนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเห็นถึงภัยอันตรายต่อบุหรี่ชัดเจน
เอาการทดลองมาเอาเด็กมาบางครั้งเราพูดเองเนี่ยเด็กไม่ค่อยอาจจะอย่างนั้นนะครูพูดไปแต่ถ้าหากว่าเด็กๆเขาสื่อกันเองนะพี่กับน้องเป็นภาษาเด็กเขาพูดกันเองถ่ายทอด ความรู้กันเองเนี่ยเด็กเขาก็ จะฟังกัน
ผมอยากให้พ่อกับแม่เลิกกินเหล้าเพราะเวลาพ่อกินเหล้าพ่อชอบโมโหใส่ลูกพูดจาไม่เข้าหูแตกต่างกันสิ้นเชิงตอนพ่อแม่ไม่กินเหล้าพ่อจะดูเป็นคนใจดี นี่เป็นหนึ่งในจดหมายของนักเรียนโรงเรียนคลองใหม่จังหวัดสมุทรปราการที่ร่วมกิจกรรมพี่สอนน้องขอพ่อแม่เลิกเหล้าเป็นการเขียนจดหมายเพื่อขอให้คนใกล้ตัวเลิกดื่มเหล้า อีกด้านหนึ่งยังสะท้อนถึงตัวนักเรียน
คือการทำจิตรกรรมเนี่ยค่ะมันก็เหมือนการเข้ามาช่วยในอย่างหนึ่งการที่เราไปสอนน้องว่า เราขอพ่อแม่อย่างนี้ ขอให้เขาเลิกเหล้าเลิกบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเป็นการ จิตใต้สำนึกไปในตัวเลยนะคะว่าเราเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราไม่ควรเข้าไปยุ่งถ้าสมมติน้องที่เราสอนรู้ว่า เราก็กินเหมือนกันแต่เราไปสอนเขานี่ เป็นหนูหนูก็ละอายตัวเองอะค่ะ
<laughs> การรณรงค์ในโรงเรียนเป็นอีกวิธีที่จะช่วยลดปริมาณนักสูบหน้าใหม่ที่เพิ่มขึ้นปีละ 200,000 คน อีกด้านชุมชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมสกัดกั้นเยาวชนไม่ให้เข้าถึงสิ่งเสพติดร่วมกับโรงเรียนด้วย
เด็กอายุต่ำกว่า11ปีก็ซื้อกฎหมายซื้อบุหรี่ได้หมด นะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ นอกจากการบังคับใช้กฎหมายไม่ให้ขายบุหรี่แก่เด็กมันไม่มีใครดูแลแล้วเนี่ยนะคนขายเองเนี่ย ไม่ได้เห็นถึงความสำคัญที่การขายบุหรี่ให้แก่เด็กเนี่ยมันนำไปสู่การติดบุหรี่ของเด็ก แล้วเด็ก10คนที่ติดบุหรี่เด็กไทยเนี่ย7คนเนี่ยไม่ได้เลิกไปตลอดชีวิต นะฮะมันก็เลยตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกัน ประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกนะร้านขายปลีก
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจ ผู้ที่รณรงค์ให้คนเลิกสูบบุหรี่ตลอดระยะเวลา 34 ปีที่ผ่านมา สะท้อนว่าอุปสรรคการทำงานรณรงค์ที่ผ่านมาที่ทำให้การลดละเลิกบุหรี่ในประเทศไทยเป็นไปอย่างล่าช้า
มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับส่วนประกอบเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเรื่องหลักนี่มันอยู่ที่เรื่องของนโยบายนะนโยบายควบคุมยาสูบเช่นการออกกฎหมายห้ามโฆษณาส่งเสริมการขายห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะนะครับการขึ้นภาษี นะครับ แล้วก็การควบคุมบุหรี่หนีภาษีนะฮะ แล้วก็การรักษาคนให้เลิกสูบบุหรี่ นะครับ รวมทั้งการรณรงค์ทุกอย่างมันต้องทำไปพร้อมกันมันจึงจะได้ผลเต็มที่
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตระบุว่าประเทศไทยมีกฎหมายที่ค่อนข้างดีแต่ยังขาดการบังคับใช้และปัญหาที่สำคัญคือรัฐบาลยังไม่ได้ให้สิทธิการรักษาเลิกบุหรี่อยู่ในชุดสิทธิประโยชน์ประกันสังคมและบัตรทองจึงทำให้การลดละเลิกเป็นไปอย่างล่าช้า วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน